ขอความสันติและสุขจงมีกับทุกๆท่านที่อยู่ใน ลานของจวนผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้ เรียนท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกอบจ. ท่านนายกเทศบาล ท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่าน ตลอดจนอิหม่าม ผู้นำศาสนา ในช่วงเวลาสั้นๆ จะมาบอกถึงความประเสริฐของ ปอซอเน การถือศีลอด หลังจากรอมฎอน6 วัน มีความประเสริฐอย่างไร ผู้ที่จะมาบอกความประเสริฐก็คือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านจะไม่พูดด้วยอารมณ์ แต่คำพูดของท่านจากวะฮยู วะมายันติกุอานิลฮาวา อินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮา ท่านนบีจะไม่พูดโดยอารมณ์แต่จะพูดด้วยคำวิวรณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความประเสริฐก็คือ มันซอมรอมฎอน ซุมมะอัตบะฮูซิตตันมินชาวาล กะซิยามิดดะฮ์ ความหมายก็คือว่า ผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน30 วัน และก็ต่อด้วย6 วัน ในเดือนชวาล คำว่า6 วันก็คือ จะต่อเนื่องก็ได้ หรือจะไม่ต่อเนื่องก็ได้ แต่ในเดือนชาวาลนั้น ให้นับได้6 วัน ความประเสริฐก็คือ กะซิยามิดดะฮรี เราจะได้รับ ความประเสริฐก็คือเหมือนกับว่าเราได้ถือศีลอด1 ปี นี่คือ ความโปรดปรานของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อประชาชาติท่านนบีมุฮัมมัด ลงทุน30 วัน ต่อท้ายด้วย6 วัน ประหนึ่งว่า เราได้ถือศีลอด1 ปีเต็มๆ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ โองการที่ น้องสบกีได้ยกมาเมื่อสักครู่ โองการที่ 21 ของสุเราะห์อัลอะฮซาบ ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลลาฮ์อุสวะตุนฮะซะนะห์ แท้จริง แบบอย่างของท่านนบีนั้น เป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อที่จะให้เรา ได้เอาเป็นตัวอย่าง ในเมื่อท่านนบีทำเป็นตัวอย่าง ในฐานะที่เราเป็นประชาชาติ ทำไมเราไม่สามารถที่จะทำได้ ในขณะที่การถือศีลอดนั้น กษัตริย์นโปเลียนที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ท่านเคยกล่าวว่า ไม่มียาขนาดใดในโลกนี้ ที่จะดี เหมือนกับการถือศีลอด ตัวอย่างที่สอง ถ้าเรามีลูกกำลังศึกษาอยู่ กำลังเรียนอยู่ ทางโรงเรียนประกาศว่า วิชาบังคับเรียน1 เดือน วิชาเลือก เรียน6 วัน ถ้าเกิดว่าลูกไม่ทำล่ะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่จะมีความรู้สึกยังไง ผู้อำนวยการโรงเรียนประกาศว่า วิชาบังคับเนี่ยเรียน1 เดือน แล้วก็วิชาเลือก เรียน6 วัน เพราะโรงเรียนประกาศว่าเสมือนว่าประหนึ่งว่าลูกได้เรียน1 ปีเต็มๆ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่า อยากจะให้พี่น้องของเราที่ถือศีลอด จงใช้ระยะเวลาที่มีอยู่ นับให้ครบ10 วัน InsyaAllah deh. Minta para imam semua tahu belakang dah. Cuma saya terus sekira. Dan kepada adik-adik semua, hodok kerja KJS semua pun usahalah puasa wajib ni hari. Tidak ada gapo sekali puasa dengan kita, bahkan baik. เราจะไปเจอหมอมีโรคในท้องของเรา สิ่งแรกที่หมอบอกกับเราก็คือว่าปอจิปะดอ อดอาหารนะ ตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงตอนเช้า นั่นคือผลบุญของการถือศีลอด เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่จำกัดมาก ผมก็เลยเชิญชวนที่จะให้พี่น้อง มาร่วมกันเอาวจนะของท่านนบีมาเป็นแบบอย่าง เพราะสิ่งที่เราน่ากลัวก็คือว่า มีหะดีษของท่านนบีบทหนึ่ง ซึ่งท่านนบีบอกว่ากุลลุอุมมะตียะดคุลูนัลญันนะห์ อิลลามันอะบา ท่านนบีบอกว่าทุกประชาชาติทุกคนประชาชาติของฉันจะเข้าสวรรค์ นอกจากคนที่ปฏิเสธ สหายของท่านนบีก็ถามว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ใครเล่าคือคนปฏิเสธ ท่านนบีก็ตอบว่ามันอะตออะนีดะคลัลญันนะห์วะมันอัศานีฟะกัดอะบา ผู้ใดที่ปฏิบัติตามฉัน นั่นคือเขาได้ ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีผู้ใดที่ปฏิเสธนั่นคือคนที่ไม่ต้องการจะเข้าสวรรค์ นะครับ วันเวลาที่เราอยู่ เราไม่ทราบ เมื่อมีวันชาตะ ก็ย่อมมีวันมรณะ แต่เราไม่ทราบว่าวันมรณะของเราจะถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นจงรีบกอบโกยในวันเวลาที่มีอยู่ ครับ ขอบคุณ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ทางจังหวัดให้มาพูดถึงความประเสริฐของรอมฎอน ของ16 วันของปอซอเน